สวัสดีเพื่อนๆชาว Minibiker talon tour นะครับ นี้เป็น EP ที่ 14 นะครับ เรายังอยู่ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี้เราจะไปตะลอนทัวร์กันที่นอกเกาะเมืองนะครับ มี วัดอยู่วัดหนึ่งนะครับ น่าสนใจมาก มี พระมหาเจดีย์ครับ ที่เป็นสีขาว แปลกจากวัดอื่นในอยุธยานะครับ โดยทั่วไป เจดีย์ใน วัดของอยุธยาทั่วๆไปครับ จะเป็น อิฐ ที่เป็นสีแดงเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งวัดนี้จะมี ความสวยงามของพระมหาเจดีย์ ที่เป็นสีขาว สถานที่นี้นะครับ มีชื่อว่าวัดภูเขาทองครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่สำคัญในอยุธยา งดงามด้วยโบราณสถานนะครับ คือเจดีย์ภูเขาทอง สีขาวโดดเด่นมองเห็นได้ในระยะไกลนะครับ มีบันไดสีขาวทอดยาวไปถึงพระยอด เจดีย์ มีระเบียงที่สามารถชมวิวท้องทุ่งนาได้นะครับ นับเป็นเจดีย์ที่แปลกตา เพราะปกติหากที่เรานึกถึงวัดในอยุธยาจะคุ้นเคยแต่ภาพวัดที่เป็นโบราณสถานที่ก่อด้วยอิฐสีน้ำตาลนะครับ นอกจากนี้นะครับ ภายในวัดยังมีโบราณสถานเก่าแก่ ที่ก่อด้วยอิฐที่งดงามไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งปัจจุบันได้รับการบูรณะซ่อมแซมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วัดภูเขาทองนะครับ จะตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยา ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ มีเจดีย์ภูเขาทอง อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นมหาเจดีย์สำคัญ ความสูงประมาณ 90 เมตร เป็นเจดีย์ที่สูงใหญ่นะครับ ตั้งอยู่กลาง ทุ่งนาที่เราจะมองเห็นได้ชัดเจน ด้านหน้าทางเข้านะครับ ด้านหน้าทางเข้าวัดนะครับ จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรทรงม้านะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ มีไก่เฝ้าทางตัวใหญ่ด้านหน้านะครับ สามารถลงจอดรถเพื่อสักการะบูชาได้เลย ประวัติของวัดภูเขาทองนะครับ พระเจ้าหงสาวดี บุเรงนองเป็นผู้สร้างเมื่อพ.ศ. 2112 นะครับ คราวยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในเวลาที่ประทับอยู่ ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ ได้สร้างพระเจดีย์ภูเขาทองใหญ่ แบบมอญขึ้นไว้เพื่อเป็นที่ระลึก เมื่อคราวรบชนะไทยนะครับ โดยรูปแบบของฐานเจดีย์มีลักษณะคล้ายกับ แบบมอญพม่า สันนิษฐานว่าสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นเพื่อชัยชนะ แต่ได้ทำเพียง รากฐานและยกทัพกลับนะครับ ครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมาเมื่อพ.ศ.
2127 นะครับ จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือฐานแบบมอญและ พม่าที่สร้างเพียงรากฐานไว้นะครับณสมรภูมิทุ่งมะขามหย่อง มีฝีมือช่างมอญเดิมจึงปรากฏเหลือเพียงฐานทักษิณส่วนล่างเท่านั้น เจดีย์ภูเขาทองจึงมีลักษณะสถาปัตยกรรม สองแบบผสมกันนะครับ องค์เจดีย์ ในส่วนองค์เจดีย์ครับจะมีบันไดทอดยาวไปสู่ยอดพระเจดีย์ ระหว่างทางขึ้นสามารถเดินรอบเจดีย์ในแต่ละชั้นได้นะครับ โดยชั้นบนสุดครับของพระเจดีย์จะมีทางลอดเล็กๆนะครับ เพื่อเข้าไป กราบไหว้พระพุทธรูปที่อยู่ด้านใน ได้นะครับ เจดีย์ภูเขาทองนะครับคาดว่าได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ ให้เป็นมหาเจดีย์สูงเด่นในระหว่าง รัชสมัยพระมหาธรรมราชา ถึงสมัยพระเพทราชานะครับ ระหว่างพ.ศ. 2112 ถึงพ.ศ. 2246 และมีการ บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ ใหญ่อีกครั้งในสมัยพระเจ้าบรมโกศหรืออยุธยาตอนปลาย มีลักษณะเป็นฐานทักษิณ4ชั้นนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้ง4ด้านมีบันไดขึ้นไปจนถึงทักษิณ ชั้นบนสุดนะครับ มีฐานสี่เหลี่ยมขององค์เจดีย์ที่มีอุโมงค์รูปโค้งเข้าไปข้างใน ซึ่งมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่1องค์ สูงขึ้นไปเป็นฐานแปดเหลี่ยม องค์ระฆัง บัลลังก์นะครับ ส่วนเหนือขึ้นไปที่เป็นป้องไฉนปียอดและลูกแก้วนั้นของเดิมได้พังไปแล้วตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ ซึ่งได้มีการซ่อมแซมขึ้นใหม่ในสมัยรัฐบาล จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2499 ในครั้งนั้นนะครับ ได้ทำลูกแก้วด้วยทองคำหนัก 2,500 กรัม อันหมายถึงการบูรณะในการวาระฉลอง 25 พุทธศตวรรษของไทยนั่นเองนะครับ หากมองจากด้านล่างจะเห็นว่าเจดีย์ภูเขาทองมีลักษณะเอียงเล็กน้อย อันเนื่องมาจากฐานที่ทรุดลงนะครับ ในส่วนตรงนี้